เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำผลยักษ์ของต้นที่มีชื่อว่า Speargrass ครับ ซึ่งผลผลนี้สามารถหาได้จากแพ็ค seed อันนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสออกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ นี่จะเป็นอันนี้เลยเนาะ Speargrass นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาเมล็ดของมันเนี่ยเป็นยังไงนะฮะมาก็หน้าตาเมล็ดของมันนะครับจะเป็นแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเหมือนมีหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับขึ้นมาอยู่ตรงเมล็ดด้วย <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเรามาปลูกให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าผลผลนี้กับหน้าตาต้นของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมาปลูกเข้าไปเลยครับปั๊บแล้วเสร็จปั๊บเราก็จะเอาตัวของกบยักษ์มาเหมือนเดิมเลยเรียบร้อยครับแล้วเราก็จะได้เห็นแล้วครับว่าต้นของมันกับตัวของผลของมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะโอเคต้นนี้ค่อนข้างหาง่ายนะในอัปเดตก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันมีวิธีหาอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่น่าจะหาไม่ได้แล้วนะโอเคก็สำหรับหน้าตาเอ่อต้นของมันอืมเป็นพุ่มๆนะฮะแล้วก็มีตัวของหญ้าเหมือนกับเมล็ดเลย <laughs> มีเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูผลมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าโอเคครับผลของมันนะครับหน้าตาก็จะเหมือนแบบเอ่อก้านที่มันแบบแห้งๆหน่อยนะแบบเหมือนกิ่งก้านใบที่มันแห้งๆอ่ะ <laughs> อ่ะน้ำหนักที่ทำได้นะครับตอนนี้ที่ไม่ได้มีตัวอะไรเข้ามาช่วยนะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสาม กิโลนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับขายไปเลยปั๊บราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะเริ่มลงตัวของแมวส้มยักษ์กันเลยนะครับมาลงไปเลย วางเข้าไปเลย วางเข้าไปเยอะๆวางเข้าไปเยอะๆเออวางน้องส้มเข้าไปตอนนี้ก็วางน้องส้มครบห้าตัวแล้วตัวนี้ไม่เดินก็เก็บมานี่ฮะไม่ยอมเดินนักใช่ไหมเก็บมาให้หมดเลยเอ้ยไปครับมานี่โอ้โหไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นกลับมานี่เลยเออเอามามานี่กันให้หมดเออเอาสวยงามตัวนี้ครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยน่าจะครบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็วางตัวของน้องเห็ดเพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็รู้สึกว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกผมว่าน้องเห็ดเนี่ยสามารถทำบั๊กล็อกขาได้อีกแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าวิธีการทำบั๊กล็อกขาเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมคงต้องไปเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ฮะเดี๋ยวนะทำไมมันเออมันสูงขนาด <laughs> เดี๋ยวกำลังแบบบ่นๆอยู่เลยว่าแบบเออน้องเห็ดมันมีบั๊กล็อกขากลับมาแล้วแล้วทำไมไอ้ต้นนี้มันสูงจังเลยอะทุกคนเฮ้ยโอ้ผมขออนุญาตอ๋ออ๋ออ๋อปีนขึ้นไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตปีนขึ้นไปสักครู่หนึ่งนะครับทำไมมันโอ้โอ้คือมันปีนยากอ่ะโอ้ยปีนยากอีกแล้วโอ้ทุกคนครับผมว่าน่าจะปีนไม่ได้นะครับแต่มันสูงมาก <laughs> โคตรสูงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บมาให้ดูนะครับว่าน้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักอยู่ที่สามสิบแปดกิโลเองนะทุกคนแต่ความยาวของมันเนี่ยมันยาวสุดหูลูกหูลูกตามากๆนะเอออ่ะเดี๋ยวขายดูราคาสักนิดนึงนะครับว่าราคาของต้นต้นนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขายไปเลยอยู่ที่แปดล้านสี่นะครับน้อยเลย <laughs> น้อยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการปักสปริงเกอร์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับต้นของมันอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ปักสปริงเกอร์กันเลยปั๊บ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  ปั๊บโอเคปักสปริงเกอร์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับว่ามันจะสามารถสูงได้กว่านี้หรือเปล่าครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันสูงสุดลูกหูลูกตามากๆนะฮะเออโอ้โห <laughs> ทำไมมันสูงขนาดนั้นคือต้นนี้เนี่ยน่าจะเอ่อได้ในเรื่องความสูงอย่างเดียวนะครับแต่ในเรื่องความใหญ่ของมันเนี่ยน่าจะไม่ได้ใหญ่มากอะไรขนาดนั้นนะเออ เออน้ำหนักที่ทำได้ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบกว่าโลครับโอ้โห <laughs> ทุกคนแล้วทุกคนคิดสภาพดิถ้ามันติดเป็นผลยักษ์แล้วมันจะสูงได้ขนาดไหน <laughs> อันนี้มันก็สูงมากแล้วอ่ะโอ้ เฮ้ยมันสูงไป พี่ สูงจัดเลยครับอันนี้ยังไม่ติดผลยักษ์นะทุกคนเพราะว่าถ้าติดผลยักษ์แล้วเนี่ยมันน่าจะไปได้ประมาณเอ่อสองร้อยกว่าโลนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์กระเป๋าสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่ากระเป๋ามันมันมันเต็มตอนนี้โอเคเคลียร์ไปเลยนะครับเราก็เก็บมาจะได้เห็นน้ำหนักที่แท้จริงของมันนะครับน้ำหนักที่แท้จริงตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบโลถึงเจ็ดสิบโลเท่านั้นนะครับเออก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ <laughs> ก็ผลผลนี้นะครับมีโอกาสติดเป็นผลยักษ์ถึง ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับอืมก็เออเยอะแหละเยอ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 ะแหละอืมมาโอเคเดี๋ยวผมจะทำการปีนขึ้นไปให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าผมปีนขึ้นไปได้เนี่ยอะ โอเคว่ามันสูงขนาดไหนนะคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันสูงขนาดไหนเนาะเอ่อตรงไอ้ตรงนี้มันปีนไม่ได้อะทุกคนคือมันโดนกั้นนะอะเก็บเก็บมาก่อนนะครับเออเดี๋ยวรอทำให้มันติดเป็นผลยักษ์ก่อนแล้วกันนะตอนนี้เออถ้าเกิดว่ามันปีนตรงนั้นไม่ได้จริงๆผมคงต้องไปปีนต้น Burning Bud นะฮะทุกคน เออ ขับคนเข้ามาครับตอนนี้สูงเสียดฟ้าขนาดไหนแล้วโอ้สูงจัด เออต้นนี้คือสูงมากนะครับเออให้โอ้โหแล้วแผ่นดินไหวอ้อ มาแผ่นดินไหวอะไรตอนนี้โอ้ <laughs> จอสั่นครับจอสั่นโอเคโอ้ โห ทุกคน มันสูงมากครับเดี๋ยวผมปีนต้น Burning Bud ให้ดูนะฮะเพราะว่าคือผมไม่สามารถปีนต้นของมันได้จริงๆครับปีนต้น Burning Bud เอาน่าจะง่ายกว่า เอบเอบเอาเอาติดโอเค อ่ะปีนได้นะครับตรงนี้น่าจะปีนได้ละอ๊อฟเอ๊บเอ๊บปีนขึ้นมาปีน ปีนปีนสิ โอ้ ทุกคนครับผมปีนไม่ขึ้นอึ๊บโอเคฮะตกครับโอเคเก็บมาก่อนแล้วกันนะครับคือมันยังไม่ติดเป็นผลยักษ์อะคือผมอยากเห็นตอนมันเป็นผลยักษ์เหมือนกันนะครับว่าผลยักษ์ของมันเนี่ยจะสูงเสียดฟ้าขนาดไหนและใหญ่ขนาดไหนนะครับเออน่าสนใจเหมือนกันนะผลผลนี้เราแผ่นดินไหวไม่หยุดเลยไง ตอนนี้ <laughs> ไหวไม่พักเลยนะครับ เออเอามาครับเก็บไปต่อครับเออผลนั้นทำไมเก็บไม่ได้วะอ่ะเก็บได้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปรอปั๊บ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  เราต้องปีนขึ้นไปรอนะครับไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะปีนได้ไม่สุดนะครับอืม มาปีนมาโอ้ โอ้ my god ดูโอ้โห ดูมันยาวไปถึงนู่นนะทุกคนอันนี้น่าจะพอปีนไปได้อยู่นะครับนี่ปีนเข้าไปเลยครับอันนี้ผมปีนเข้าไปเลยดู <laughs> นี่อะไรกันครับเนี่ย นี่ผมเจออะไรกันอยู่ โอ้ต้น Speargrass ครับ โอ้โห สูงมากนะฮะ ไปครับ ไปต่อเพิบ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 ปีนเข้าไปครับปีนเข้าไปเรื่อยๆ ปีนเข้าไปปีนเข้าไปปีนเข้าไป <laughs> ดูดิอันนี้คือยังไม่สุดเลยนะ สุดลูกหูลูกตาน่าจะตรงนู้นเลยนั่นน่ะใกล้ถึงแล้วน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการวิ่งไปให้ถึงนะครับ เออเอาไปวิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไปเหมือนเอ่อเอาจริงๆเอามาใช้แบบวิ่งแข่งใน Grow a Garden ได้เลยนะทุกคนคือเอ่อมันก็ต้องดูทางสักนิดนึงเพราะว่าทางของมันนะครับค่อนข้างที่จะแคบมาก แต่ไกลมากนะครับดูดิโอ้โอ้เอ้ยเอ้ยทำไมมันติดอ่ะเฮ้ยเอ้าตรงนี้ไปไม่ได้ครับทุกคนคือมันติดแล้วฮะโอ้โห ทุกคนดูความยาวของมันครับ โอ้ my god <laughs> คือมันมันยาวมากครับซึ่งเอ่อมันเกินกว่าแมปของ Grow a Garden ที่มันจะไปถึงได้แล้วนั่นเองนะฮะเนี่ยอันนี้คือผมไม่สามารถไปได้แล้วจริงๆนะครับทุกคนคือมันติดแล้วนะครับเอออ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นผลยักษ์นะเพราะว่าถ้าเป็นผลยักษ์แล้วเนี่ยมันน่าจะน้ำหนักเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาสักนิดนึงนะครับน้ำหนักที่ผมทำได้มันเต็มที่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าจะผลยักษ์ทุกคนอันนี้ผลยักษ์ไหมเฮ้ยก้านใหญ่ขนาดนี้อย่าบอกนะว่านี่คือผลยักษ์ของต้น Speargrass ครับเอ้ยติดง่ายไปหรือเปล่าคุณพี่ โอ้ผมเอ่อผมตอนนี้คือผมพยายามที่จะปีนนะทุกคนแต่คือมัน มันปีนไม่ได้จริงๆว่ะทุกคนผมขออนุญาต favorite ไว้ก่อนเลยอันดับแรกนะฮะเออ favorite ไว้ก่อนเลยปั๊บแล้วเราก็ ปีนไปเออมาปีนไป อึ๊บอึ๊บค่อยๆปีน ผมว่าเราน่าจะยังคงปีนได้อยู่อ๊บ อ๊บโอ้โหปีนยากมากอ่ะเออไปปีนตรงต้น Burning Bud น่าจะง่ายกว่านะครับ อุ้ยผลยักษ์มันติดไวมากทุกคนคือบอกเลยว่าอันนี้ติดแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะเออ โอ้โห โอ้โห แต่ความยักษ์ความใหญ่ของมันเนี่ย โอ้โห มันติดอะไรครับเนี่ย อันนี้คือผมติดนะทุกคนอ่ะเนี่ยผมพยายามกระโดดแล้วนะครับ มันไม่สามารถกระโดดได้นะฮะ โอ้ มันยาวถึงไหนวะน่ะ <laughs> มันปีนไม่ได้ครับ เออ ผมอยากปีนขึ้นไปให้ดูมากๆเลยอ่ะ คือมันใหญ่มาก แล้วก็อยากเห็นว่าแบบ มันปีนขึ้นไปได้ยังไงอะเนาะ เออ เอาแล้วใครเข้ามาก็ไม่รู้ครับ อันนี้ อ่ะ ทุกคนครับ ผมขออนุญาตหาวิธีปีน เอ่อ ขึ้นไปก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมพยายามหาวิธีอยู่นะฮะ แล้วก็หาวิธีไม่ได้จริงๆ เอิบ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 โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ ปีนไม่ได้ ปีนไม่ออก ปีนไม่ถึง อึบอึบอึบปีนเข้าไป ปีนเข้าไป ปีนเข้าไป ใครพิมพ์อะไรหรือเปล่า พิมพ์อะไรอะพิมพ์ไม่ได้ เออเอาพิมพ์ไม่ได้ ขำหน่อย เอาปีนไปครับ ปีนไป ปีน ปีน เห็ดมาขาย โอ้ทุกคนครับแป๊บนึงนะ เห็ดมาขาย คือเห็ดที่ว่าเนี่ยมันคือเห็ดในเกมนี้นะครับ ไม่ใช่เห็ดในเกมเอ่อ Grow a Garden นะทุกคน <laughs> ผมขออนุญาตเข้ามาซื้อเห็ดในเกมนี้ก่อนนะฮะ เออ มีเอ่อน้องนะครับที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเข้ามาบอกว่าเห็ดมาขายนั่นเองนะฮะ <laughs> มันพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูต้นไม้ที่ Grow a Garden กันต่อนะครับ ขออนุญาตเลย อันนี้คือมันจำเป็นจริงๆ Nemo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน เก้าสิบเก้า วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ๋อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลย กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ มาแล้วครับ แล้วเรากลับกันมาแล้ว แล้วตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟสาธารณะด้วยนะครับ เพราะว่าคือผมอยากรู้ว่าเอ่อเซิร์ฟสาธารณะเนี่ยมันจะมีใครมาช่วยผมปีนได้ไหม ตอนนี้เนี่ยเออมาช่วยผมปีนทีขอร้อง ใครสักคนนึงอ่ะเออเนี่ยคนเนี้ยมาช่วยผมปีนหน่อยก็ได้ เฮ้ยเอ้ยโย ปีนหน่อยเร็ว มาปีนเร็ว มาปีนเร็วอ่ะเดี๋ยวผมจะเช็คราคาให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าราคาของผลผลนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะปีนขึ้นไปดูกันปั๊บ โอ้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ ราคาไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แย่เนาะเออก็มันก็ยังเป็นอีกผลหนึ่งที่ผมมองว่ามันก็มันก็ไม่แย่เออมันมันมันก็มันก็มันก็ดีอยู่แหละ <laughs> โอเค ขออนุญาตปีนขึ้นไปสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกคนเผื่อมันปีนได้อะนะอ่ะปีนเข้าไปครับ ปีนเข้าไป ปีนเข้าไป ปีน ปีนเข้าไปครับเฮิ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 บปีนจากต้น Burning Bud นะครับอืมปีนเข้าไปครับเฮิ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 บตรงนี้ติดอีกไหมโอ้โห มันติดจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่สามารถไปได้จริงๆครับเออผมอยากปีนขึ้นไปให้ดูจริงๆนะแต่มันไม่สามารถจริงๆอ่ะทุกคน เอ <laughs> ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นไปให้ดูยังไงจริงๆนะครับ เอ่อ มันมีแบบว่าก้านไหนที่มันสามารถแบบขึ้นไปได้ไหมอ่ะ อ่ะ ผมขอปีนอันนี้ดู เฮ้บ ปีนสิ โอ้พี่ ผมอยากปีนอ่ะ แต่ผมปีนไม่ได้ อือหือ มันปีนไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน เราคงอาจจะต้องตัดใจว่ะ เพราะว่าถ้าปีนให้ดูได้เนี่ย คือผมปีนให้ดูแน่ๆนะฮะ แต่มัน มันปีนไม่ได้นะมัน ฮึบ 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 โอเค ปีนขึ้นไป ฮึบ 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 ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เนี่ย แล้วมันก็จะติดอยู่ตรงเนี้ยครับ มัน ฮึบ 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 คือผมพยายามแล้วนะ อันนี้คือพยายามแล้ว <laughs> เออ คือผมพยายามแล้วทุกคน แต่ผมไม่สามารถปีนขึ้นไปดูได้จริงๆครับ ก็เท่าที่ผมทำให้ดูได้ก็น่าจะให้ดูได้แค่นี้นะว่าความสูงของมันเนี่ย มันสูงโคตรๆเลยฮะ ดูนั่นน่ะ อันนั้นมันสูงถึงนู่นน่ะ <laughs> โอ้ my god นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่มันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวเลาะจะจัดเลยนะฮะ โอ้ ใหญ่จะจัดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเช็คน้ำหนักให้ดูในเว็บ เอ่อ เช็คน้ำหนักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าน้ำหนักของผลผลนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอ่อ ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านเนาะ เอ้า คือผมกำลังจะเช็คราคาเลยครับทุกคน แล้วก็มีคน เอ่อ มาขโมยผลของผมแบบงงๆ เออ แล้วคือผลที่มันราคามากกว่านั้นทำไมถึง เอ่อ ไม่ขโมย ทำไมถึงเลือกที่จะมาขโมยผลไอ้นี่ครับ ผลแบบ ผลที่ราคาแค่ สี่ร้อย ล้านนะทุกคน เออ นั่นน่ะ เอาไปแล้วครับ โอ้ แต่ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็สูงมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่ผมทำได้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์แปด กิโลครับ เออ แต่ผมเจอหัวขโมย Grow a Garden แล้วครับทุกคน <laughs> เออ น่าดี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  เออ แบบตอนที่ผมหาหัวขโมยเนี่ยมันหาไม่ได้นะครับ แต่พอผมไม่หาเนี่ย มันดันเจอแบบงงๆครับทุกคน เออ แปลก <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าผมแจกผลยักษ์ละกันเนาะ เออ ใครมีโลบง Robux แล้วเจอผมแล้วสามารถขโมยได้เนี่ย ขโมยไปเลยนะฮะ เพราะว่าผมแจก <laughs> แต่ แต่คือก็เสีย Robux ไง เออ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ อ่ะ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย